สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
เปลี่ยนคุณให้เป็นโค้ชกับแฟนตาซี EPL จัดทัพนักเตะที่โดนใจคุณมากที่สุด 5 คน เล่นง่ายลุ้นสนุกเหมือนได้ลงไปอยู่ข้างสนาม เลือกทีมในฝันแล้วไปลุ้นรางวัลกันได้เลย ลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์ต้อง @แฟนตาซี365 ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องปูด้วยนะครับ หรือว่านิโก้โอไลลี่นะครับแข้งดาวรุ่งวัย 20 ปีที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปครอง จากการชนะผลโหวตจากแฟนฟุตบอลอย่างเป็นทางการนะครับ นอกจากนี้โอไรลี่นะครับยังมีชื่อติดลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอังกฤษประจำเดือนเมษายนหรือว่า PFA นะครับก็ต้องไปลุ้นกันต่อนะครับว่าน้องจะได้รางวัลนี้หรือไม่นะครับอ่ะมาดูข่าวต่อมานะครับซิตี้ต่อแห้วเวียดหลังนักเตะสนย้ายไปบาเยิร์นสื่อดังเมืองเบียร์อย่างบิลนะครับได้รายงานว่าฟลอเรียนเวิร์ดนะครับแนวรุกของเบลเลเวอร์คูเซนนะครับแสดงความต้องการชัดเจนนะครับว่าหากเขาย้ายทีมในอนาคตนะครับเป้าหมายเดียวของเขาก็คือบาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปอังกฤษที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรอัลมาดริดแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามนะครับทางฝั่งผู้บริหารของเลเวอร์คูเซ่นนะครับยังไม่ได้รับการแจ้งจากนักเตะนะครับเกี่ยวกับเจตนารมณ์ดังกล่าวขณะเดียวกันทั้งเลเวอร์คูเซ่นและไบเยิร์นมิวนิกก็ปฏิเสธความเห็นในประเด็นนี้เมื่อถูกสื่อสอบถามนะครับทั้งนี้นะครับฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนะครับนักข่าวสายตลาดของสกายเยอรมันนะครับระบุเพิ่มเติมว่าเลเวอร์คูเซ่นนะครับยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากไบเยิร์นมิวนิกและยังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในตอนนี้นี่นะครับก็ออกได้ทั้งหัวทั้งก้อยนะครับสำหรับทางด้านฟลอเรียนเวิร์ดนะครับอ่ะมาดูข่าวต่อมาอินเตอร์ไมอามี่ล้มแผนคว้า KDB เล่นคู่เมสซี่แล้วอินเตอร์ไมอามี่ตัดสินใจยุติความสนใจในการเซ็นสัญญาทางด้านเควินเดอบรอยน์เพลย์เมเกอร์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจะย้ายออกจากทีมเพื่อไปเล่นกับเลโอเนลเมสซี่ตามคาดหวังในตอนแรกจากรายงานล่าสุดนะครับนิดมาชิเตอร์แห่ง BBC Sport นะครับโดยตอนนี้นะครับเป็นคิวของชิคาโกไฟนะครับที่ได้รับสิทธิ์ในการเปิดเจรจาเป็นทีมแรกนะครับก็มีแนวโน้มสูงว่าอาจจะย้ายไปในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หลังจบฤดูกาลนี้นะครับอนาคตของเรบอลนะครับกำลังเป็นที่น่าจับตามองแฟนบอลนะครับตอนนี้ก็ลุ้นว่าตำนานเรือใบของเรานะครับจะลงเอยกับทีมได้ นะครับก็มาลุ้นกันต่อนะครับมาดูข่าวต่อมาคูซ่าฟังไว้กุลเผยเรียนภาษาอังกฤษจากการใช้ชีวิตจริง เซอร์กิโอ อาเกโรตำนานแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเล่าความหลังสุดฮาว่าตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับเรือใบใหม่ๆยังไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าได้แรงจากเพื่อนร่วมทีมจนค่อยๆเข้าใจได้เองนะครับผมไม่รู้ภาษาอังกฤษก่อนย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ทางด้านปาโป ซาปาเลต้าช่วยผมได้เยอะมากแล้วก็มีดาบิดซิลบายายาตูเล่รวมถึงคาร์ลอสเตเบสอยู่ด้วยตอนนั้นผมนั่งโต๊ะร่วมกับพวกนักเตะอังกฤษผมนี่คิดในใจเลยว่าแย่แล้วกูแต่พวกเขาก็เรียกผมบอกว่ามานั่งด้วยกันสิพวก ผมแค่นั่งฟังไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องจับปากกาหรือดินสอมาจดเลย ไม่เคยมีครูสอนด้วย แต่ผมก็ซึมซับไปทีละนิด เพื่อนนักเตะอังกฤษใจดีกับผมมาก พวกเขาปกป้องผมตลอด ที่ผมห่วงที่สุดก็คือเรื่องในสนาม และสุดท้ายผมก็ทำได้ ข้อความนี้นะครับน่าจะฝากไว้ถึงทางด้านอับดุลโคดีคูซานอฟแข้งชาวเอเชียของเรานะครับ รวมถึงแข้งชาวต่างชาติคนใหม่ๆ ได้เป็นอย่างดีว่าความพยายามในสภาพแวดล้อมที่ดี จะทำให้คุณไปได้ไกล แม้ไม่มีพื้นฐานด้านภาษาเลย นี่นะครับก็เป็นข่าวใน EP นี้ที่ได้นำมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้านะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ